โลกนี้ไม่ได้มีแค่คำว่า ถูกกับผิด บางคนพูดเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่จริงๆ แค่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด บางคนมั่นใจเต็มร้อย แต่พอเวลาผ่านไป กลับต้องมานั่งกลืนคำตัวเอง โลกมันไม่ได้มีช่องถูกกับผิดให้เลือกง่ายๆขนาดนั้น สิ่งที่เราว่าใช่ อาจไม่ใช่ในสายตาอีกคน เราโตพอจะรู้แล้วว่า เหตุผลของแต่ละคน มันมักเกิดจากเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน บางคนเชื่อเพราะเคยเจ็บ บางคนแย้งเพราะเคยพัง อย่ารีบตัดสินว่า ใครโง่ ใครฉลาด บางทีเขาแค่เลือกไม่เหมือนเราเท่านั้นเอง และถ้าเรื่องไหนมันไม่ใช่หน้าที่เราก็วางลงเถอะ เพราะบางครั้งการไม่ยุ่งคือความถูกต้องที่สบายใจที่สุด